นับเป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจและมีค่ายิ่ง
ทำให้ครอบครัวนะคะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเรา
ได้ดูแลพ่อแม่และครอบครัว
สวัสดีครับ ผมพันโทกิติศักดิ์ศรีคำ ตำแหน่งหัวหน้าสถาบันพยาธิวิทยา ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายกำลังพลสถาบันพยาธิวิทยา รับผิดชอบ ควบคุมประสานงานกำกับดูแลงานทางด้านกำลังพลและสิทธิกำลังพลต่างๆ ตลอดจนงานพิธีการต่างๆของหน่วย
ค่ะดิฉันจ่าสิบเอกหญิงจำเนียรอ่อนตานะคะทำงานอยู่กองธนาคารเลือดสถาบันพยาธิวิทยานะคะแผนกจัดหาและบริการโลหิตเนาะก็จะทำงานเกี่ยวกับการเจาะเก็บโลหิตผู้ที่มาบริจาคโลหิตนะคะแล้วก็ดูแลจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับบริจาคโลหิตจะดูแลผู้บริจาคโลหิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็เอาใจใส่ต่อผู้มารับบริการแล้วก็ให้ผู้บริจาคโลหิตเนี่ยมีความประทับใจมาบริจาคโลหิตที่สถาบันพยาธิอีกหลายๆครั้งนะคะ
สวัสดีครับผมสิบเอกภาคภูมิเจริญธรรมครับตำแหน่งเสมียนสพทครับปฏิบัติงานที่กองพยาธิวิทยาแผนกชันสูตรศพและนิติเวชวิทยาปฏิบัติงานด้านการรับฝากศพผู้เสียชีวิตของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าผู้ช่วยแพทย์ชันสูตรศพนิติเวชฉีดยารักษาสภาพศพผู้เสียชีวิตปฏิบัติงานมาแล้วหกปีครับ
เข้ามารับราชการทหารได้อย่างไร เริ่มแรกหลังจากจบการศึกษามัธยมปลายนะครับ ด้วยความยากลำบากก็ไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะดำเนินการชีวิตอย่างไร จนกระทั่งการทำหน้าที่ของชายไทยก็จับได้ใบแดง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ารับราชการมาบรรจุที่สถาบันพยาธิวิทยา
เริ่มจากการทำหน้าที่ของชายไทยได้รับคัดเลือกเป็นทหารเตรียมหลังจากปลดประจำการก็ได้เข้าสอบเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่สถาบันพยาธิวิทยาและได้มีการเปิดสอบบรรจุเป็นข้าราชการตำแหน่งเสมียนเมื่อได้รับการบรรจุแล้วก็ได้ปฏิบัติงานที่แผนกชันสูตรศพและนิติเวชวิทยาจนมาถึงปัจจุบัน
ครอบครัวเป็นครอบครัวทหารผ่านศึกนะบิดาก็เสียชีวิตนะคะในราชการสนามแล้วก็มีพี่ชายนะคะเป็นทหารแล้วก็เกิดความซึมซับทุกวันทุกวันเนาะเราก็เห็นอยู่ก็เลยเลือกตัดสินใจนะคะที่จะมาเรียนเป็นนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะคะที่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะเลือกบรรจุครั้งแรกที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะก็ทำงานที่นั่นสักระยะหนึ่งก็เลยตัดสินใจนะคะขอย้ายมาทำงานที่สถาบันพยาธิวิทยาที่คลองธนาคารเลือดนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยนะคะเราก็มีโอกาสได้ช่วยชีวิตนะคะของคนไข้นะคะด้วยการหาเลือดเนาะก็จะเป็นส่วนเล็กๆของสถาบันนะคะ
เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กที่อยากเป็นทหารพอได้รับคัดเลือกมาเป็นทหารรู้สึกมีความชื่นชอบมากขึ้นอยากจะทำให้บุคคลทั่วไปรู้ว่าทหารเป็นผู้ที่เสียสละมีความอดทนพร้อมที่จะรับใช้ประชาชน
ปฏิบัติงานที่สถาบันพยาธิวิทยามาประมาณ สามสิบสาม ปีครับ ความเป็นเด็กต่างจังหวัดในเขตชนบทพ่อแม่มีอาชีพทำไร่ทำนา ทั้งต้นทุนชีวิตที่ต่ำ จึงคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เข้ารับราชการแต่อย่างใด คิดเพียงแค่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะแบ่งเบาพ่อแม่ที่มีความยากลำบากจากอาชีพทำไร่ทำนาได้บ้าง
ปัจจุบันคิดอย่างไรนะคะ เราก็มีความภูมิใจนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกนะคะ ได้ช่วยเหลือครอบครัวทหารและก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
ผมคิดว่าการที่ผมได้เข้ามาเป็นทหารทำให้ผมมีความมั่นคงในชีวิตได้ทำตามที่ฝันเป็นอาชีพที่มีค่าตอบแทนรวมทั้งสวัสดิการที่ดี
การได้บรรจุเป็นข้าราชการทหารนับเป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจและมีค่ายิ่ง ถือเป็นเกียรติต่อวงตระกูลต่อครอบครัว ภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน
ภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการทหาร ได้ดูแลพ่อแม่และครอบครัว
การที่เราได้เข้ามาเป็นทหารนะคะ ให้อะไรได้มากมาย ได้ความมั่นคง ได้ความภาคภูมิใจ ทำให้เราเป็นคนมีความเป็นระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็ความเข้มแข็ง แล้วก็ทำให้ครอบครัวนะคะ เกิดความภาคภูมิใจในตัวเรา แล้วก็เราก็ทำประโยชน์ให้แก่สังคมด้วยนะคะ
ด้วยประสบการณ์ที่ได้รับราชการเป็นทหารอาชีพ จึงขอเชิญชวนน้องๆลูกๆหลานๆเลือกที่จะรับราชการทหารเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของอนาคตข้าราชการทหารถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีความมั่นคงและไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง จะทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้น เป็นคนตรงต่อเวลา แล้วก็เป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเป็นทหารของผมมันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างน้อยผมก็ได้รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนขอบคุณครับ